ช่อง Tam Jai To Day บทที่1135สร้างปัญหาใหม่ เธอให้ความสำคัญต่อฉูเทียนมากๆฉูเทียนพยักหน้าสายตาของเขายังคงมองหลินหยุนอยู่ เขายังไม่ทันได้เอ่ยปากไปสิ่งที่อยู่ข้างๆก็พูดด้วยความดูถูกมาสอบเข้าสำนักสุริยันเหรอคนบ้านนอกอย่างเขาถ้าเขาสามารถเข้าสำนักสุริยันได้จริงๆถ้างั้นพวกเรายังต้องประหม่าขนาดนี้อีกเหรอพวกเราทั้งหมดก็คงเข้าสำนักสุริยันโดยไม่ต้องสอบแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า คุณชายสิงห์พูดถูกแล้ว ใช่แล้ว ถ้าพวกเราสามารถเข้าสำนักสุริยันโดยไม่ต้องสอบถ้างั้นคุณชายเทียนคงจะกลายเป็นผู้อาวุโสของสำนักสุริยันแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า คำพูดของไปซิงทำให้ทุกคนหัวเราะออกมาทันที พวกเขาพูดประชดออกมาคำแล้วคำเล่า คำพูดของฉินชิงถงเมื่อสักครู่ได้บอกจุดยืนของเธอแล้ว สำหรับการมาครั้งนี้ของหลินหยุนทำให้พวกเขาดูถูกและเหยียบหยามหลินหยุนโดยไม่ต้องเกรงใจใครเลย ชูเทียนเปล่งเสียงไม่พอใจออกมาเห็นได้อย่างชัดเจนว่าเขาไม่ค่อยชอบหลินหยุนแต่เขาก็ยังคงโบกมือและพูดพอได้แล้วทุกคนนั่งลงดีกว่า พวกเราทานอาหารก่อนสำหรับเรื่องสอบเดี๋ยวพวกเราค่อยคุยกัน ทุกคนพยักหน้าและนั่งลงทันที ไปซิงบอกให้พนักงานยกอาหารขึ้นมา อาหารต่างๆถูกยกขึ้นมาทุกคนก็เลยไม่สนใจหลินหยุนอีกและทำเหมือนเขาเป็นมนุษย์ล่องหน หลินหยุนก็ไม่สนใจพวกเขาเขามีความสุขที่คนอื่นๆไม่มายุ่งกับตัวเอง คนอื่นๆพยายามพูดประจบเอาใจฉูเทียนตลอดเวลาฉูเทียนได้รับคำชมเชยพวกนี้ก็รู้สึกดีใจมากๆเขาหัวเราะและยกแก้วเหล้าขึ้นมาตลอด หลังจากงานเลี้ยงฉลองดำเนินไปได้สักพัก จู่ๆมีผู้ชายวัยกลางคนที่แต่งตัวสุภาพเดินมาทางนี้อย่างรวดเร็ว คุณชายและคุณหนูทุกท่านต้องขอโทษจริงๆฉันต้องขอโทษจริงๆชายวัยกลางคนยกมือขึ้นมาทำความเคารพและเอ่ยปากพูดขอโทษตลอด ไปซิงหัวเราะและพูดหลงจูหานคุณรู้ว่าคุณชายเทียนอยู่ตรงนี้ก็เลยมาคารวะเล่าใช่ไหม หลงจูหานคุณทำแบบนี้ไม่ถูกนะคุณไม่ให้เกียรติพวกเราเลย ตอนที่คุณชายเทียนไม่อยู่คุณไม่เคยออกมาให้เห็นหน้าเลย ในสายตาของคุณคงจะมีแค่คุณชายเทียนแต่ไม่มีพวกเราเลย ใช่แล้วแล้ว หลงจูหานคุณไม่ให้เกียรติพวกเราเลย ถึงแม้พวกเราจะเทียบคุณชายเทียนไม่ได้ แต่การกระทำของคุณพวกเรามองออกอย่างชัดเจน เมื่อได้ยินคำพูดของไปซิง ทุกคนหัวเราะและพูดจากลั่นแกล้งทันที คำพูดและความหมายนั้นเป็นเรื่องจริงแต่พวกเขาไม่ได้โกรธจริงๆพวกเขาอาศัยการพูดจาก็ลั่นแกล้งเพื่อพูดความจริงออกมาก็แค่นั้นแหละ ตึกจุ้ยซิงมีภูมิหลังที่ไม่ธรรมดาไม่เช่นนั้นคงไม่ได้รับฉายาว่าเป็นภัตตาคารอันดับหนึ่งของเมืองมี่หยุน หลงจู้หานรีบโบกมือทันทีและพูดคุณชายและคุณหนูทุกท่านพวกคุณอย่ากลั่นแกล้งฉันเลย ฉันมาตรงนี้เพราะมีเรื่องสำคัญจะบอก สายตาของฉูเทียนขยับทันทีเขาถามด้วยน้ำเสียงเบาๆหลงจู้หานมีเรื่องอะไรก็พูดมาตามตรงได้เลย หลงจู้หานพูดด้วยความลำบากใจคุณชายเทียนต้องขอโทษจริงๆคือเรื่องเป็นอย่างนี้ อีกสักครู่จะมีบุคคลสำคัญคนหนึ่งมาทานอาหารที่ตึกจุ้ยซิงของพวกเรา ดังนั้นสวนดอกไม้แห่งนี้ต้องยกให้เขา คุณชายเทียนคุณกับคุณชายและคุณหนูคนอื่นๆเปลี่ยนไปทานอาหารที่อื่นได้ไหม คุณวางใจค่าอาหารมื้อนี้พวกคุณไม่ต้องจ่ายพวกเราจะเป็นคนจ่ายเอง เมื่อได้ยินคำพูดของหานหยงรอยยิ้มบนใบหน้าของทุกคนหายไปทันทีทุกคนขมวดคิ้วพร้อมกันจากนั้นก็แสดงความโกรธออกมา ตุ๊บ ไปสิงลุกขึ้นจากเก้าอี้ทันทีเขาตะโกนใส่หลงจูหานด้วยความโกรธหลงจูหาน ฉันหูไม่ค่อยดีเมื่อสักครู่คุณพูดว่าอะไรนะช่วยพูดอีกครั้งสิ หลงจูหานรีบพูดทันทีคุณชายซิงคุณอย่าเพิ่งโกรธเลยคุณชายและคุณหนูทุกคนก็ยังโกรธฉันเลย ครั้งนี้มันจำเป็นจริงๆ ถ้าไม่จำเป็นจริงๆฉันก็คงไม่ทำแบบนี้ ขณะพูดเขาก็มองไปที่ฉูเทียนและพูดคุณชายเทียนบุคคลสำคัญที่จะมาในวันนี้คือคนที่พวกเราไม่ควรล่วงเกินผิดใจด้วย ฉันหวังว่าคุณชายเทียนจะเห็นแก่หน้าฉันและยกสถานที่แห่งนี้ให้เขา ไปซิงพูดอย่างเย็นชาไว้หน้าคุณเหรอแล้วพวกเราจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน บุคคลสำคัญฉันไม่เชื่อหรอก ทั่วทั้งเมืองมี่หยุนยังมีบุคคลที่สำคัญกว่าคุณชายเทียนอีกเหรอ หานหยงฉันคิดว่าตึกจุ้ยซิงของพวกคุณอยากหาเรื่องเดือดร้อนใช่ไหม หานหยงส่ายหัวทันทีเขาฝืนยิ้มและพูดคุณชายซิง พวกเราก็ไม่อยากมีเรื่องจริงๆแต่วันนี้มันจำเป็นจริงๆฉันหวังว่าทุกคนเห็นแก่หน้าฉันและยอมยกสถานที่แห่งนี้ออกมา สีหน้าของชูเทียนเคร่งขรึมมากๆเขาลุกขึ้นมาอย่างช้าๆมองหานหยงและพูดฉันก็อยากจะรู้จริงๆว่าบุคคลสำคัญที่คุณพูดถึงเขาเป็นใครกันแน่ หานหยงรีบพูดเกลี้ยกล่อมทันทีคุณชายเทียนอย่าทำแบบนี้เลย มันไม่จำเป็นจริงๆชูเทียนเปล่งเสียไม่พอใจออกมาใช่เหรอถ้างั้นพวกเราก็ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนสถานที่หานหยงฉันก็อยากจะไว้หน้าคุณเหมือนกัน แต่ถ้าฉันไว้หน้าคุณแล้วใครจะมาไว้หน้าฉัน หรือว่าคุณอยากจะให้ฉันกลายเป็นตัวตลกของเมืองมี่หยุนเหรอ คุณออกไปได้แล้วเงินค่าอาหารฉันจะจ่ายเอง ฉันก็ไม่อยากให้คุณลำบากใจถ้าบุคคลสำคัญที่คุณพูดถึงมาแล้วคุณก็ให้เขามาเจอฉันที่นี่ฉันก็อยากรู้เหมือนกันว่าเขาเป็นใครและใหญ่มาจากไหน เมื่อพูดจบชูเทียนก็หันหลังและโบกมือให้ทุกคนและบอกให้ทุกคนนั่งลงทานอาหารต่อ ไปซิงมองหานหยงด้วยสายตาเย็นชาและพูดถ้าฉันมองคุณเป็นคน ฉันจะเรียกคุณว่าหลงจูหานถ้าฉันไม่มองว่าคุณเป็นคนคุณก็เป็นได้แค่หมาตัวหนึ่งเท่านั้น คุณชายเทียนอยู่ตรงนี้ยังกล้าเรียกให้พวกเราเปลี่ยนสถานที่อีกคุณตาบอดไปแล้วเหรอ รีบไสหัวไปซะอย่ามารบกวนพวกเราไม่งั้นฉันจะทำให้คุณคลานออกไป หานยงลำบากใจมากๆเขามองไปที่ชูเทียนและอยากจะพูดกับชูเทียนอีกครั้ง แต่ตอนนี้ชูเทียนไม่ได้มองหน้าเขาเลย เมื่อเห็นเขาไม่ยอมจากไปไปซิงพูดขึ้นมาทันทีหานยง คุณอยากจะทำให้คุณชายเทียนโกรธมากๆใช่ไหม หานหยงรีบโบกมือทันทีไม่ใช่แต่ว่า ในเวลานี้มีพนักงานคนหนึ่งได้พาคนกลุ่มหนึ่งเดินเข้ามา ขณะเดินพนักงานคนนั้นก็ตะโกนพูดกับหานหยงเถ้าแก่ลูกค้าได้มาถึงแล้ว เมื่อหานหยงได้ยินคำพูดเหล่านี้ก็รีบเดินเข้าไปต้อนรับด้วยความเคารพ คนที่มานั้นใส่ชุดสีดำรูปร่างไม่ได้สูงมากนักเป็นเด็กหนุ่มวัยรุ่นที่ดูดีมากๆหานหยงวิ่งไปอยู่ด้านหน้าของเขาและรีบพูดทันทีคุณสุยต้องขอโทษจริงๆสวนดอกไม้นี้คุณชายเทียนและคนอื่นๆกำลัง เมื่อเด็กหนุ่มชุดดำได้ยินเขาก็มองไปที่ศาลาเก๋งจีนทันที เขาเดินเข้ามาทันที ชูเทียนแสดงรอยยิ้มออกมาลุกขึ้นและพูดอย่างสุภาพเป็นคุณสุยนี่เองไม่แปลกใจเลยที่หลงจูหานให้พวกเรายกสถานที่แห่งนี้ให้คุณ คุณสุยมีชื่อเต็มว่าเฉินชิงสุย เขาเป็นลูกน้องของจินอูเซิงที่เป็นผู้มีอิทธิพลอำนาจของโลกใต้ดินในเมืองมิหยุน เขานับได้ว่าเป็นบุคคลสำคัญเหมือนกัน แต่เฉินชิงสุยเพียงคนเดียวจะให้ฉู่เทียนยกสถานที่แห่งนี้ให้เขาเขายังไม่คู่ควร สายตาอันเย็นชาของเฉินชิงสุยมองไปที่ทุกคนสุดท้ายแล้วสายตาของเขาไปอยู่ที่ฉู่เทียนเขาพูดเบาๆว่า เป็นคุณชายฉู่นี่เอง ฉันไม่อยากจะพูดอะไรมากนักคุณชายฉู่กับเพื่อนของคุณเปลี่ยนสถานที่อื่นทานอาหารจะดีกว่า สีหน้าของฉู่เทียนเคร่งขรึมขึ้นมาอีกครั้งเขามองหน้าเฉินชิงสุยและพูดทันทีคุณสุยฉันคิดว่าคงจะไม่ได้ สถานที่แห่งนี้พวกเราจองไว้แล้วและตอนนี้พวกเราก็รับประทานอาหารไปแล้วด้วย พวกเราไม่ได้อยากเปลี่ยนสถานที่ด้วย พวกเราก็ไม่ได้อยากเปลี่ยนสถานที่เหมือนกัน ถ้าคุณสุยอยากจะรับประทานอาหารที่ตึกจุ้ยซิงก็ลองหาสถานที่อื่นๆในตึกจุ้ยซิงก็ได้ จากที่ฉันรู้มาตึกจุ้ยซิงมีสถานที่ดีๆตั้งมากมาย ช่อง Tam Jai To Day บทที่1136ท่านจิน ดวงตาของเฉินชิงสุยเป็นประกายเขามองฉู่เทียนและพูดอย่างเย็นชาวันนี้คนที่จะใช้สถานที่แห่งนี้ไม่ใช่ฉันแต่เป็นท่านจินของพวกเราฉู่เทียนคุณแน่ใจหรือว่าจะไม่ยอมเปลี่ยนสถานที่ เมื่อได้ยินคำว่าท่านจินนอกจากหลินหยุนแล้วคนอื่นๆตกตะลึงและหายใจลึกๆทันที แม้แต่สีหน้าของฉู่เทียนก็เปลี่ยนไปทันที ท่านจิน จินอูเซิง เขาเป็นราชาของโลกใต้ดินในเมืองมี่หยุน เขาเป็นราชาใต้ดินจริงๆไม่ต้องพูดถึงฉู่เทียน แม้แต่ฉู่จิงเผิงที่เป็นพ่อของฉู่เทียนและเป็นรองเจ้าเมืองของเมืองมี่หยุนเมื่อเจอหน้าท่านจินก็ต้องพูดจาด้วยความเคารพเหมือนกัน ถ้าเป็นวันอื่นๆฉู่เทียนคงไม่กล้าพูดอะไรแล้ว ถึงแม้ต้องขายหน้าบ้างแต่เขาก็ไม่กล้าล่วงเกินผิดใจกับท่านจิน แต่เขาในวันนี้ไม่ได้เหมือนเมื่อก่อนแล้ว ตอนนี้เขาเป็นศิษย์สายในของสำนักสุริยัน ถึงแม้จินอูเซิงจะแข็งแกร่งมากๆแล้วจะยังไง เขาคิดว่าตัวเองแข็งแกร่งกว่าสำนักสุริยันเหรอ เพราะพวกเขานั้นต่างกันราวฟ้ากับเหว เมื่อคิดถึงเรื่องนี้ฉูเทียนพูดอย่างเย็นชาต้องขอโทษจริงๆตอนนี้ท่านจินยังไม่ได้มาด้วยตัวเอง ถึงแม้ท่านจินมาด้วยตัวเองก็ไม่มีสิทธิ์มาพูดให้ฉันเปลี่ยนสถานที่ ฮ่าฮ่าคนนี้คือใครทำไมถึงกล้าพูดจาอวดดีแบบนี้ มีน้ำเสียงเคร่งขรึมหนึ่งดังขึ้นมาทันที ทุกคนมองไปยังทิศทางที่เสียงดังขึ้นพวกเขาเห็นชายวัยกลางคนอายุ40กว่าๆเขาพาลูกน้องมาด้วยและกำลังเดินมาทางนี้ เมื่อเห็นชายวัยกลางคนทุกคนตกใจมากๆจนหายใจเข้าลึกๆนอกจากหลินหยุนแล้วทุกคนในศาลาเก๋งจีนรีบลุกขึ้นมาทันที จินอูเซิงมาถึงแล้ว ดวงตาของชูเทียนกระตุกทันทีเขาหายใจลึกๆและพยายามให้จิตใจสงบแล้วพูดว่า ข้าน้อยชูเทียนคารวะท่านจิน ไปซิงและคนอื่นๆที่อยู่ข้างๆก็รีบพูดทักทายทันที ท่านจินเดินเข้ามามีลูกน้องคนหนึ่งรีบยกเก้าอี้มาเพื่อให้เขานั่งทันที เมื่อนั่งบนเก้าอี้แล้วท่านจินหรี่ตาและมองไปที่ชูเทียนเขาพูดด้วยรอยยิ้มเด็กหนุ่มคุณเป็นลูกของใคร ชูเทียนยกมือขึ้นมาและทำความเคารพแล้วพูดว่าท่านจินฉันชื่อชูเทียน พ่อของฉันคือชูจิงเผิง ท่านจินพยักหน้าเป็นลูกชายของชูจิงเผิงนี่เองไม่แปลกใจเลยที่ไม่ไว้หน้าฉันเลย ฮ่าฮ่า ชูเทียนพูดอย่างเคร่งขรึมท่านจินพูดเกินไปแล้ว เนื่องจากฉันเป็นศิษย์สายในของสำนักสุริยันไม่ว่าฉันจะทำอะไร ก็ต้องคำนึกถึงหน้าตาของสำนักสุริยัน ถ้าเขาอาศัยฐานะที่ตัวเองเป็นลูกชายของรองเจ้าเมืองชูจิงเขาไม่กล้าพูดแบบนี้กับจินอู่เซิงอยู่แล้ว ดังนั้นเขาก็เลยพูดเรื่องที่ตัวเองเป็นศิษย์สายในของสำนักสุริยันออกมา จินอู่เซิงหัวเราะและพยักหน้าอีกครั้งเขาพูดเบาๆว่าเป็นอย่างนี้นี่เอง มีสำนักสุริยันคอยช่วยเหลืออยู่เบื้องหลังทำให้คุณกล้าพูดจาอวดดีแบบนี้นี่เอง จินอูเซิงขมิบปากตัวเองเขาหรี่ตาลงน้ำเสียงของเขาเย็นชาขึ้นมาทันทีเด็กหนุ่ม คุณคิดว่าตัวเองมีสำนักสุริยันคอยช่วยอยู่เบื้องหลังคุณก็กล้ามาลองดีกับฉันใช่ไหม ฉูเทียนรีบพูดทันทีฉันไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น จินอูเซิงหัวเราะออกมาเขาโบกมือและพูดช่างเถอะฉันไม่สนว่าคุณจะหมายความว่ายังไงวันนี้ฉันต้องการสถานที่แห่งนี้พวกคุณเปลี่ยนไปสถานที่อื่นๆจะดีกว่า ชูเทียนขมวดคิ้วอีกครั้งทันทีท่านจินเมื่อสักครู่ฉันได้พูดกับลูกน้องของคุณไปแล้วฉันไม่อยากจะเปลี่ยนสถานที่ ดังนั้นฉันต้องขอโทษจริงๆสายตาของจินอูเซิงเป็นประกายทันที สายตาที่โหดเหี้ยมมองไปที่ฉูเทียนอีกครั้ง เด็กหนุ่มคุณคิดว่าฉันพูดจาดีๆกับคุณไม่กี่ประโยค จนทำให้คุณหลงตัวเองและลืมไปแล้วว่าตัวเองเป็นใคร ฉันจะให้โอกาสพวกคุณอีกหนึ่งครั้ง ตอนนี้รีบจากไปเลยไม่งั้นอย่าหาว่าฉันไม่เกรงใจก็แล้วกัน สายตาของทุกคนต่างจ้องไปที่ฉู่เทียนทันที ตอนนี้คนที่มีสิทธิ์พูดคุยกับท่านจินมีเพียงเขาคนเดียว ฉู่เทียนครุ่นคิดอยู่ชั่วครู่จากนั้นเขาก็มองท่านจินด้วยสีหน้าจริงจังและพูดท่านจินฉันเคยพูดแล้วฉันเสียหน้าไม่เท่าไหร่ แต่สำนักสุริยันห้ามเสียหน้า ดังนั้น เมื่อท่านจินได้ยินคำพูดเหล่านี้ สีหน้าของเขาก็เคร่งขรึมทันทีเขาโบกมือและพูดอย่างเย็นชาโอเคไม่ต้องพูดแล้ว ในเมื่อพวกคุณไม่ยอมจากไปงั้นก็ไม่ต้องไปแล้ว ซุยจับพวกมันเอาไว้หาสถานที่ขังพวกมันด้วย แม่งเอ๋ยพญาเสือไม่ออกฤทธิ์เด็กหนุ่มพวกนี้คงคิดว่าฉันเป็นแมวป่วย ใช่แล้วเด็กผู้หญิงพวกนี้พาไปส่งที่ห้องนอนของฉัน คืนนี้ฉันจะกลับไปนอนกับพวกเธอ เมื่อเฉินชิงสุยได้รับคำสั่งก็พยักหน้าทันทีได้ครับลูกพี่ใหญ่ ขณะพูดเขาก็พาลูกน้องคนอื่นๆเดินมาหาฉินชิงถงกับเมิ่นอยู่ทันที ทุกคนตกใจกลัวมากๆสีหน้าของทุกคนเปลี่ยนไปทันที ถึงแม้พวกเขาจะมีพลังแต่พวกเขาเพิ่งฝึกฝนถึงแดนฝึกพลังเท่านั้นถ้าเทียบกับลูกน้องของท่านจินมันยังห่างกันมากๆชูเทียนรีบพูดทันทีท่านจินถึงแม้คุณจะเป็นลูกพี่ใหญ่ของโลกใต้ดินในเมืองมิหยุนแต่พวกเราก็ไม่ใช่คนธรรมดาทั่วไปฉันขอเตือนให้คุณคิดให้ดีๆก่อนแล้วค่อยลงมือ ท่านจินหัวเราะออกมากล้าข่มขู่ฉันเด็กหนุ่มคุณยังอ่อนหัดเกินไปสุยรีบลงมือได้แล้ว ยังรออะไรอยู่ เฉินชิงสุยไม่พูดอะไรอีกเขารีบเดินไปหาฉินชิงถงกับเมิ่นอยู่ทันที ชูเทียนรีบตะโกนทันทีรอก่อน ท่านจินหมดความอดทนและเอ่ยปากพูด เด็กหนุ่มตระกูลชูหุบปากเดี๋ยวนี้ไม่งั้นฉันจะฆ่าคุณให้ตายเดี๋ยวนี้เลย คุณคิดว่ามีสำนักสุริยันค่อยหนุนหลังอยู่คุณก็กล้ามาอวดดีกับฉันเหรอ ถ้าไม่เชื่อก็ลองดู หลังจากฉันฆ่าคุณตายไปแล้วลองดูว่าสำนักสุริยันจะทำอะไรฉันได้ สีหน้าของชูเทียนแย่มากๆขึ้นมาทันที เขามองหน้าท่านจินด้วยสายตาที่หวาดกลัว เขาคิดไม่ถึงจริงๆเลยว่าท่านจินไม่ไว้หน้าสำนักสุริยันเลย เฉินชิงสุยกับลูกน้องอีกสองคนกำลังจะไปจับตัวฉินชิงถงกับเมิ่นอยู่เอาไว้ ฉินชิงถงหวาดกลัวมากๆและตะโกนใส่ฉูเทียนทันทีคุณชายเทียนคุณชายเทียนคุณช่วยฉันด้วยสิ สีหน้าของฉูเทียนแย่มากๆเขามองไปที่ท่านจินกัดฟันและพูดท่านจินคุณอยากจะเป็นศัตรูกับสำนักสุริยันจริงๆเหรอสำนักสุริยันแข็งแกร่งขนาดไหนคุณน่าจะรู้ดี ท่านจินพูดอย่างเย็นชาไสหัวไปเดี๋ยวนี้ไม่ต้องสนใจเขาเด็กหนุ่มคนนี้กล้ามากๆถ้าคุณยังกล้าพูดอีกหนึ่งประโยค ฉันจะฆ่าคุณให้ตายตอนนี้เลย ขณะที่ท่านจินพูดอยู่ดวงตาของเขาก็เปล่งรังสีฆ่าฟันที่โหดเหี้ยมออกมา ชั่วพริบตาอุณหภูมิในห้องเย็นลงทันที ไปซิงกับหลีเสียงและคนอื่นๆสีหน้าของพวกเขาขาวซีดทันที สายตาที่มองท่านจินเต็มไปด้วยความหวาดกลัว อากอย่าจับฉันนะ อย่าจับฉันเลย ชูเทียนคุณชายเทียนช่วยฉันด้วย ท่านจิน พวกเราเป็นคุณหนูใหญ่ของตระกูลเมิ่นกับตระกูลฉิน ถ้าคุณกล้าทำอะไรพวกเราตระกูลของพวกเราไม่ปล่อยคุณไว้อย่างแน่นอน เมิ่นอยู่ตะโกนออกมาและพยายามดิ้นรน ทุกคนมองหน้าเมิ่นอยู่ด้วยสายตาที่มองคนโง่ ท่านจินไม่ไว้หน้าฉูเทียนเลยเขาจะไว้หน้าตระกูลฉินกับตระกูลเมิ่นเหรอ ฉินชิงถงไม่ได้ตะโกนออกมาเพราะเธอหมดหวังแล้ว แม้แต่ฉูเทียนกับสำนักสุริยันเขายังไม่ไว้หน้าเลยยังมีใครสามารถช่วยพวกเธอได้อีก พวกเธอเพิ่งฝึกฝนถึงแดนฝึกพลังเท่านั้นเมื่อต้องเผชิญหน้ากับเฉินชิงสุยพวกเธอก็เหมือนลูกไก่ในกำมือพวกเธอไม่สามารถตอบโต้อะไรได้เลย สายตาของท่านจินมองไปที่ฉินชิงถงกับเมิ่นอยู่ เด็กผู้หญิงสองคนนี้มีรูปร่างที่เซ็กซี่มากๆมีหน้าอกที่ใหญ่และมีเอวที่เล็ก โดยเฉพาะฉินชิงถงเธอสวยกว่าเมิ่นอยู่มากๆทำให้เขามีไฟราคะทันที อย่างไรก็ตาม เดี๋ยวก่อน ในเวลานี้ มีน้ำเสียงที่เคร่งขรึมและนิ่งสงบ จู่ๆก็ดังขึ้น ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ